สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวรถบรรทุกทุกท่านนะครับ แล้วก็พี่ๆที่รับชมในช่องของเซลโจรถบรรทุกอีซูซุ ด้วยนะครับนะสำหรับคลิปนี้ครับโจจะพามาชมพี่ใหญ่ นะครับของรถบรรทุกอีซูซุนะครับอีกหนึ่งรุ่น นั่นก็คือพี่ใหญ่ FXZ 360 แรงม้า นะครับคันนี้มาพร้อมระบบลากพ่วง นะฮะเป็นกระบะเหล็กนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมเนี่ยว่าสไตล์การตกแต่งของคันนี้นะครับการต่อกระบะตัวนี้อู่ไหนเป็นคนทำ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ติดตามช่องของเซลโจรถบรรทุกอีซูซุไว้ด้วยนะครับนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่โจจะลงนะครับในทุกๆสัปดาห์ นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าพี่ใหญ่คันนี้นะทำการตกแต่งแบบไหนตัวถังแบบไหนเราไปดูกัน นะครับ นะสำหรับพี่ใหญ่คันนี้ครับตกแต่งออกมาในสไตล์แบบเรียบเรียบหรูๆตกแต่งไม่มากนะครับ นะเพราะว่าเอาแค่หล่อๆนะฮะชิ้นแรกครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ชิ้นแรกชิ้นหลักเลยนั่นก็คือตัวยื่นย้ำกันชนนะครับ ยื่นย้ำกันชนตรงนี้นะครับ เป็นชิ้นแรกชิ้นหลักเลยที่ชาวรถบรรทุกจะต้องทำการตกแต่งเพิ่มเติม นะครับ เสริมมาด้วยนะครับตัว ราวเหล็กด้านล่างที่เป็นสแตนเลสนะครับราวเหล็กด้านล่างที่เป็นสแตนเลสนะครับหนึ่งเส้น นะครับหนึ่งเส้นเพื่อให้รถดูเต็ม นะครับ พร้อมกับตะแกรงไฟหน้านะครับตะแกรงไฟหน้านะครับ หนึ่งเลยได้เรื่องของความสวยงามสองครับ ป้องกันนะครับตัวของไฟหน้านะครับแล้วก็ติดมาด้วยเสาธง สองต้น นะครับสวยๆนะฮะทำการเปลี่ยนขากระจก นะครับเปลี่ยนขากระจกทั้งสองข้าง อุปกรณ์ครอบกระจกเป็นแบบ โครเมียม นะฮะ กระจังหน้าเงาๆแบบนี้เป็นของเดิมจากโรงงานคันนี้ยังเป็นสีเดิมโรงงานอยู่นะครับ ก้านปัดน้ำฝนนะครับทำแบบตัวดาบสแตนเลสมาให้เรียบร้อย สุดท้ายครับตัวราวไฟด้านบนไฟปัตตานีมา1ราว1เส้น สวยๆนะครับ อาจจะดูไม่เยอะเกินไปนะครับปลอดภัยเรื่องของตำรวจด้วยนะครับ เนาะประมาณนี้ครับสำหรับชุดหัวนะครับหนึ่งหลักๆเลยคือยื่นย้ำกันชน ชุดกระจกชุดไฟชุดปัดน้ำฝน แค่นี้ก็หล่อแล้วครับ เพราะว่าหน้าเดิมๆของเราให้มาหล่ออยู่แล้ว นะฮะต่อไปครับมาดูในส่วนของด้านข้าง ด้านข้างครับก็ทำการนะครับเลี่ยมตัวเบ้าบันไดใหญ่ตัวนี้ นะครับ เป็นสแตนเลสอย่างเงี้ยสแตนเลสแบบสวยๆเลยนะครับ ตัว ซุ้มล้อบังโคลนนะครับก็เลี่ยมสแตนเลสลายแบบเรียบๆย้ำหมุดเอาเฉยๆ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งครับ นี่สแตนเลสเส้นนี้นะครับเอามาเหน็บไว้ให้รถมันดูใหญ่ อีกหนึ่งอย่างที่เราจะเคยเห็นครับพี่ๆใช้รถบรรทุกจะชอบถอดรองเท้า ไว้ด้านนอกอันนี้ก็สามารถกันรองเท้าของเราร่วงได้เช่นเดียวกัน นะครับจะประมาณนี้นะครับครอบดุมนะครับเป็นสแตนเลส ใส่สวยๆงามตกแต่งมาด้วยนะครับตัว มือจับนะครับแบบโครเมียมพร้อมกับตัว ที่กันน้ำฝน นะครับเป็นโครเมียมเหมือนกันตัวหมวกครับเลี่ยมสแตนเลสแบบเรียบๆนะครับเอาเรียบหรูดูแพงนะครับมีปั๊มลายชื่อร้านนะครับ คันนี้นะครับได้รับการรังสรรค์มาจากอูเดอะฟินิก นะครับเดอะฟินิกรังสรรค์ให้เลยตัวนี้จะเป็นการ์ดกันมอไซค์นะครับตามกฎหมาย 2567 ที่จะต้องมี นะฮะตัวนี้นะครับเป็นกระบะเหล็กคอกสูงเลยนะครับมาพร้อมกับตะแกรงโลงสีอันนี้ลูกค้านำไปบรรทุกสินค้าที่มีขนาดเล็กแล้วก็สินค้าที่เกี่ยวกับการ มีน้ำนะครับมีน้ำเข้ามาร่วมด้วย นะฮะถังน้ำมันตัวนี้370 ลิตรนะครับ แฝงมาด้วยขาวแดงนะครับให้ดูเหมาะ นะ ครับ นี่ครับอย่างที่บอกครับสินค้าที่ลูกค้าใช้บรรทุกนะครับจะมีเรื่องของน้ำเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับก็ทำการต่อนะครับเจ้าตัววาล์วน้ำเดินน้ำทิ้งนะครับลงสู่ถังด้านล่างนะครับจะไม่ปล่อยลงสู่ท้องถนน นะครับเพราะว่าเราให้ความสำคัญเรื่องนี้นะครับเพื่อนร่วมทางนะครับจะต้องปลอดภัย นะฮะ จากอูเดอะฟินิกนะครับ นะฮะ ฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายนี่จะเป็นฝาท้าย นะครับ เหล็ก ตอนเดียว นะครับ ประทานโทษ2ตอนครับ2ตอนนะครับสามารถเปิดได้ นะครับสามารถเปิดได้นะกรณีที่เราไม่เปิดดัมไม่ยกดัมเราก็สามารถเปิดตัวนี้ได้มีเหล็กรางรถไฟรองรับ นะ มาพร้อมกับระบบลากพ่วง นะครับตัวลูกเป็นกระบะเหล็กเช่นเดียวกันนะครับตะแกรงเก็บผ้าใบนะตัวลูกสเปคจะคล้ายๆตัวแม่เลยนะมีตะแกรงโลงสี นะสีสันบอกเลยคันนี้สวยนะรถคันนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับเพิ่งรับมาจากอู่เตรียมที่จะส่งมอบให้กับคุณลูกค้าแล้วนะครับนี่ฮะชิ้นงานนะครับมีเรื่องของน้ำเข้ามาเกี่ยวข้อง ทางเราก็คือ ทำการนะครับ เดินท่อนะครับไว้ให้เพื่อลงถัง นะครับ เป็นไงครับสวยๆถ้าล้างมาบอกเลยว่าสวยกริบแน่นอนนะฮะโอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับพี่ใหญ่ของเรานะครับเจ้า FXZ 360 แรงม้า นะฮะ พี่ใหญ่ใจดีนะครับนะจัดให้แจมๆมาเจอเซลล์โจที่คิงยนต์ใจดีกว่านี้อีกเดี๋ยวจัดให้แจมๆกว่านี้เลยนะครับอยากได้รถแบบไหนนะครับลองมาปรึกษากันดูครับมาร่วมกันหาทาง ปรับให้มันเข้ากับ งานของเรานะครับการตัดสินใจซื้อหนึ่งครั้งจะได้ไม่เสียใจนะครับเข้ามาคุยกันครับว่าอยากต้องการแบบไหนนะครับโจเป็นที่ปรึกษาการขายก็จะแนะแนวทางให้นะว่าควรจะเป็นแบบไหนอะไรแบบไหนเรามาลองคุยกันนะครับอยากได้รถใหม่นะครับลองเข้ามาคุยกันได้ปรึกษากันได้หรืออยากได้สเปคนี้นะครับก็มาคุยกันได้นะอยากได้สเปคแบบไหนมาคุยกันได้ครับฝากช่องทางการติดตามด้วยนะครับช่องทางบนโลกออนไลน์ครับ Facebook YouTube TikTok นะครับเซลโจ้รถบรรทุกอีซูซุปากช่องสามารถติดตามได้ทุกช่องทางนะครับหรือไม่สะดวกพิมพ์ครับสายตรงครับ0945076952นะครับสามารถปรึกษาได้เลย นะครับ โอเคก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะครับฝากกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆที่โจจะเอามาฝากพี่ๆทุกท่านในช่องของเซลโจนะครับนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะครับสวัสดีครับ